สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เองนะ แล้วก็การเปิดตัวอยู่ใต้ดินอีกแล้วนะครับ เป็นการเปิดคลิปที่ดีนะ แล้วก็พร้อมที่จะหลอกทุกคนได้ในตลอดเวลา เขาจะโกงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เอาละครับ เราอยู่ใน map vr Hand นะครับ ผมเป็น map ที่ไม่ค่อยได้เล่นเลยทีเดียว เพราะว่านึกคอนเทนต์ไม่ออกนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็สามารถเมนได้นะ ก็คลิปนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันนะครับ ถ้างั้นก็ไปเราไปเริ่มกันเลยนะ
ทุกคนทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านขาย Robux แบบ วี ไอ พี Server rate เจ็ดและตอนนี้เนี่ยทางร้าน Lawabux ก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate สิบ เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
ว่าไงเพื่อนทำอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยเขากลัวหน้าผมอ่ะเขาผมใส่หน้าสตีฟมา <laughs> โอ้ความพยายามเอ้ยเจ็ตสตรีม นี่ <laughs> กูตลกกับมึงมากเลยวะ ใจเอ๋ <laughs> เดี๋ยว what's up bro? What's up bro? ไอ้ อะไร ขอโทษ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  Yes sir. เฮ้ยสุดยอดเลยวิ่งเหมือนคนเลยเอ้สุดยอดเลย เยี่ยม ขอโทษครับขอโทษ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  ผมบังคับให้เขากดเยี่ยมด้านซ้ายเว้ยเพราะว่าเยี่ยมด้านซ้ายมันคือกระโดดเว้ย <laughs> โอ้ oh no no ไม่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  no no เฮ้ย Roblox เป็นเกมสำหรับทุกวัยที่สามารถเล่นได้ทุกคนนะครับจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี โน่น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  อะไรมืออะไร เอ้านี่ นี่ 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 โน่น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 โน่โน่ผมไม่ได้ทำอย่ามาโทษผม ฮึ ฮึฮึ ฮึฮึ Yes sir Yes sir โอ้ยอดเลย แกเห็นมนุษย์เป็นของเล่นเหรอโอ้ โอ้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  ไปฉันช่วยนาย อ้าไปแล้ว มานี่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  มานี่มานี่ I'm not dead นี่มาใหม่ ไม่ผ่านครับ ไม่ ไม่ผ่านออกไปครับกลับไปที่นี่ไม่ไม่รับอนุญาต กลับไปครับกลับไปเออกลับไปเออกลับไปกลับไปมีคนไทยด้วยว่ะ เออคนไทยว่ะ กลับไปครับกลับไป ไม่ผ่านครับไม่ผ่าน ที่นี่ไม่ผ่าน no ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับมันคืออะไรกลับไปครับกลับไป <laughs> โอ้กลับไปครับ นี่ผ่านไม่ได้ นี่ เฮ้ย อะไรมึงวะ อะไรมึงฮะอะไร มาครับ Funkin' Friday or no No Funkin' Friday เฮ้ย no โอ้ แล้วมันตกรัวๆเลยมันคืออะไร ไปครับไปไป ไปครับรีบขึ้นไป อ่ะ นายจะต้องผ่านไปให้ได้สักสิบคนนะนะ รีบไปครับรีบไป ขอร้องเมื่อยแล้วขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นมาขึ้นมา รีบแวะตกเลยเรียบร้อย เอาว่ะ เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย no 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 ไม่ไปครับไม่ไป ทางโน้นทางโน้นทางโน้น ไม่ครับไม่ครับ no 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 ทางโน้นทางโน้น อย่าเลียมอย่าเลียว เอ๊ะ อย่าเลียว ทางโน้น เออทางนั้นเออ ไอพวกเองมันมักง่ายว่ะขอสาบแช่งพวกเอง อ๋อมองไม่เห็นอ้าว แชทบัง โอ้ยแหลกแหลกมานี่มานี่ลงมาลงมาลงมา ไปโน้นไปทางโน้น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  เอ๊ะ no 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 เออสุดยอด <laughs> Yes sir.
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.